สวัสดีค่ะ พบกับแอมมี่มีมาโชว์อีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้แอมมี่จะมาพูดคุยกับเพื่อนๆ ในเรื่องที่กำลังเป็นที่ฮือฮามากๆ ในหมู่ lv Lover ทั้งหลายนะคะ นั่นก็คือการที่หลุยส์วิตตองเนี่ยเขาจะยกเลิกการสแตมป์ dc ลงในผลิตภัณฑ์ของเขาทั้งหมด และเปลี่ยนมาเป็นไมโครชิพแทน ไมโครชิพคืออะไร แล้ว dc หายไปไหน และที่สำคัญเราจะรู้ได้ยังไงว่ากระเป๋าของเรามีไมโครชิพหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้แอมมี่จะมาเช็คให้ดูค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาทำความรู้จักกับไมโครชิปกันก่อน หลายคนอาจจะสงสัยว่าไมโครชิปคืออะไร ไมโครชิปนะคะ ก็คือเป็นชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่มีขนาดเล็กนะคะ ที่ใช้สำหรับบรรจุข้อมูลต่างๆลงไป จริงๆ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เทคโนโลยีในเรื่องของไมโครชิปเนี่ยเขามีมานานแล้ว ถ้าเพื่อนๆจะเคย น่าจะเคยได้ยินนะคะ ช่วงเมื่อประมาณแบบไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เอง ที่เขาเคยจะทำ เอ่อ บัตรประชาชนสุนัขอะค่ะ วิธีการที่เขาทำบัตรประชาชนสุนัขก็คือเขาก็จะฝังไมโครชิปนั้นน่ะลงไปในตัวสุนัข เพื่อที่จะได้ตามหาข้อมูลหรือสืบค้นข้อมูลต่างๆนะคะ เกี่ยวกับสุนัขตัวนั้นได้ โดยทางหลุยส์วิตตองเนี่ยได้ลงทุนเม็ดเงินมหาศาลมากๆในการ เอ่อวิจัยและพัฒนา จริงๆเขาเริ่ม เริ่มศึกษาข้อมูลในเรื่องของเทคโนโลยีอันเนี้ยมาตั้งแต่ประมาณปีพศเออปีคศสองพันสิบเก้าแล้วนะคะ แล้วก็ได้มาเริ่มใช้จริงๆเนี่ย เมื่อปีคศสองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือต้นปีนี้เองค่ะ เท่าที่แอมทราบมานะคะ เขาก็จะฝังไมโครชิปอันเนี้ยลงไปในผลิตภัณฑ์ต่างๆของเขา ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ small leather good นะคะ หรือว่าเป็นกระเป๋า ซึ่งเห็นเขาว่านะคะ ว่าเขาจะฝังเจ้าไมโครชิปอันเนี้ยเอ่ออยู่ตรงบริเวณที่เป็นแท็กกระเป๋านะคะ แท็กกระเป๋าก็คือตรงที่เขาเขียนว่า Louis Vuitton Made in อะไรอะไรประมาณนั้นนะคะแอมจะบอกว่าไอ้แท็กตรงนี้คือเราไม่สามารถมองเห็นได้เลย แล้วก็สัมผัสก็ไม่ได้ ทางเดียวที่จะอ่านไมโครชิปนี้ได้ก็คือต้องใช้เครื่องมือนะคะ ของทางหลุยส์วิตตองเขาเอง ซึ่งในข้อมูลอันนั้นนะคะ มันก็จะบอกเลยว่า เอ่อผลิตที่ไหนกระเป๋ารุ่นไหนปีอะไรก็คือจะมีข้อมูลพื้นฐาน ซึ่งเขาว่ากันว่าเจ้าไมโครชิปอันเนี้ยก็จะระบุไปถึงข้อมูลของผู้ซื้อได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อหรือว่าอาจจะเป็นวันที่ซื้อสถานที่หรืออะไรก็แล้วแต่ คือเป็นข้อมูลพื้นฐานของผู้ซื้ออย่างเงี้ย ก็จะอยู่ในไมโครชิปนั้นด้วยเหมือนกันค่ะ เพื่อนๆสงสัยกันไหมคะว่าทำไม lv ถึงได้เปลี่ยนวิธีการสแตมป์ dc มาเป็นการฝังไมโครชิปแทน วัตถุประสงค์หลักๆของทาง lv นะคะ ก็เพื่อเป็นการต่อสู้กับตลาดสินค้าของปลอมนั่นเองค่ะ เพื่อนๆหลายคนก็คงจะเห็นแล้วนะคะว่า ในตลาดสินค้าของปลอมเนี่ยเขาทำเลียนแบบออกมาได้แทบจะเหมือนเป๊ะๆเลยอะ่ะ เพราะฉะนั้นทาง lv เนี่ยเขาก็เลยรู้สึกว่า เขาน่าจะพัฒนาอะไรที่มันมันซับซ้อนมากขึ้น เพื่อให้การเลียนแบบการปลอมแปลงเนี่ยมีความยุ่งยากมากขึ้น เขาก็เลยได้ใช้ระบบวิธีการก็คือการฝังไมโครชิพนี้ลงไป แอมว่าทาง lv เขาก็คงได้คิดแล้วอะค่ะว่าการที่เปลี่ยนมาใช้ไมโครชิพเนี่ย น่าจะทำให้เกิดความยุ่งยากในการเลียนแบบหรือการปลอมแปลงของพวก สินค้าก๊อปที่เราคุ้นๆกันเนี่ยค่ะ น่าจะตามได้ยากขึ้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงข้อดีในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ดูนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ข้อแรกเลยนะคะ ก็คือช่วยให้ lv เนี่ยสามารถต่อกรหรือว่าต่อสู้กับตลาดสินค้าของปลอมได้ เพราะการที่ lv เนี่ยเขาพัฒนามาใช้เทคโนโลยีในการฝังชิปนะคะ มันก็คือเหมือนเป็นการใช้ระบบที่มันซับซ้อนมากขึ้น ยุ่งยากมากขึ้น มากกว่าการที่เราแค่สแตมป์ลงไปบนแผ่นหนัง แล้วก็ติดไปที่กระเป๋านั่นเองค่ะ ข้อดีข้อที่สองนะคะ ก็คือเราสามารถตามสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ของเราได้ เพราะว่าในไมโครชิปอันนั้นน่ะ มันจะมีข้อมูลของผู้ซื้ออยู่แล้ว และไมโครชิปเนี่ยที่มันฝังอยู่กับกระเป๋าอ่ะ ข้อมูลในนั้นมันก็จะอยู่อย่างนั้นตลอดไปนะคะ ในกรณีกระเป๋าเราเนี่ยสูญหายหรือถูกขโมย และถ้าสมมติเราไปเจอ เราก็สามารถเช็คได้ว่ากระเป๋าใบนี้ของเราของเราหรือเปล่า เพราะว่าข้อมูลทุกอย่างมันก็ยังคงฝังอยู่ในไมโครชิปนั้นอยู่ค่ะ ข้อดีข้อที่สามนะคะ ข้อดีข้อนี้อาจจะไม่ได้ข้อดีสำหรับผู้บริโภคโดยตรงเนาะ แต่ว่าก็จะเป็นข้อดีของทาง lv หรือว่าทางเจ้าหน้าที่ทางตำรวจนะคะ เพราะอะไรที่แอมพูดอย่างนี้ ถ้าเพื่อนๆเคยได้ยินมาเนาะ คงจะเคยได้ยินมาว่าทางฝรั่งเศสเนี่ยเขามีกฎหมายในเรื่องของการใช้สินค้าปลอมนะคะ คือถ้าใครหิ้วกระเป๋าปลอมเข้าประเทศฝรั่งเศสนะคะ ก็จะมีโทษ โทษปรับของเขาเนี่ย สูงสุดนะคะ ไม่เกิน สามแสน ยูโร หรือประมาณ สิบสี่ ล้านบาทไทย แล้วก็จำคุกไม่เกิน สาม ปีนะคะ อันนี้คือโทษสูงสุดของฝรั่งเศส เพราะว่าที่ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยเขาถือว่า มันเป็นประเทศที่เหมือนเหมือนเขาเป็นต้นกำเนิดของแบรนด์เนม Luxury Brand ต่างๆ หลายแบรนด์มากมาย เพราะฉะนั้นกฎหมายในเรื่องการคุ้มครองลิขสิทธิ์ของเขาเนี่ยเลยค่อนข้างหนักมากๆนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าทำไมแอมถึงพูดว่าการตรวจเนี่ยมันง่ายต่อเจ้าหน้าที่ ถ้าสมมติเรามีไมโครชิปแล้วอะ การที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาเอาเครื่องมาสแกนเนี่ย คือมันก็บอกได้เลยว่าถ้าเป็นของจริงข้อมูลทุกอย่างก็ขึ้น หรือถ้าเป็นของปลอมเขาเช็คแล้วเขาสแกนแล้วไมโครชิปมันไม่ขึ้น อันเนี้ยมันก็คือล่นล่นระยะเวลาในการตรวจสอบได้ แอมก็เลยมองว่ามันก็เป็นอีกข้อดีหนึ่งสำหรับเจ้าหน้าที่ในการตรวจสอบว่าสินค้าอันนั้นน่ะจริงหรือปลอมค่ะ ข้อดีข้อที่สี่นะคะ ไอ้เทคโนโลยีไมโครชิพอันเนี้ยมันก็จะทำให้การคืนหรือการ refund สินค้าต่างๆเนี่ยสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่ะ ยกตัวอย่างอย่างเมื่อก่อนเวลาเราจะคืนสินค้าสมมติแอมยกตัวอย่างในกรณีที่เรา walk in เข้าไปใช่ไหมคะ การที่เรา walk in เข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาก็ต้องให้พนักงาน เอส เอ ก็ต้องมาดูสินค้าก่อนมาตรวจเช็คนู่นนี่นั่นต่างๆ แต่ถ้ามีไมโครชิพแล้วอ่ะเขาสแกนทีหนึ่งมันก็จะขึ้นข้อมูลเลยว่าเออชื่ออะไรเราเป็นผู้ซื้อนะ เพราะเราเป็นซื้อเราเป็นคนซื้อเอง ข้อมูลของเรามันก็จะขึ้นในเอ่อในไมโครชิพอันนั้นนะคะ ซึ่งมันก็จะลดระยะเวลาในการตรวจสอบหรือว่า process ต่างๆ มันก็จะรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อดีอีกข้อหนึ่งนะคะที่แอมคิดได้ในตอนนี้ก็คือ การใช้เทคโนโลยีฝังไมโครชิพอันเนี้ยมันก็จะลด การทุจริตของพนักงานลงไปได้ค่ะ หลายๆคนคงรู้สึกว่าการที่เรา walk in เข้าไปซื้อที่ช็อปเนี่ยยังไงเราก็ได้ของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมคะ แอมก็เป็นหนึ่งที่คิดแบบนั้นค่ะ แต่เมื่อไม่นานมาเนี้ย แอมเพิ่งได้ข่าวการพิจารณาคดีของศาลอาญาที่ฝรั่งเศสค่ะ ที่เขาได้ จับทุจริตนะคะของพนักของอดีตพนักงาน Hermès เจ็ด คน ที่ได้ทำการสับเปลี่ยนสินค้านะคะ ก็คือการนำสินค้าปลอมเนี่ยมาขายให้กับลูกค้าชาวเอเชีย เหตุการณ์เนี้ยเขาได้ทำมาตั้งแต่ช่วงปีคศ สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ มูลค่าความเสียหายแล้วเนี่ยอยู่ที่ สี่ ล้าน ซึ่งตกเป็นเงินไทยก็คือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท ทุกคนคิดดูช็อป Hermès อะใครจะคิดว่า เรา walk in เข้าไปในช็อปแล้วเราได้กระเป๋าปลอมอะแล้วที่สำคัญคือมันทำให้ผู้บริโภคอย่างเราอะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วเราแล้วเราจะไว้ใจได้ยังไงอะในเมื่อแบบเราเข้าไปช็อปเองอะเราซื้อจากช็อปเองเงี้ยเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีอันเนี้ยมันก็จะทำให้ลดช่องเขาเรียกว่าอะไรลดช่องโหว่ในการที่จะทำทุจริตได้ค่ะ พูดถึงข้อดีไปแล้ว ทีนี้เรามาดูข้อเสียกันบ้างนะคะว่าไอ้ระบบไมโครชิพอันเนี้ยมันมีข้อเสียยังไง ข้อเสียข้อแรกนะคะก็คือคนเราเนี่ยก็จะเหมือนเกิดความวิตกกังวลนะคะ พอมันมีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆเข้ามาแล้วเรายังไม่มีข้อมูลเรายังไม่มีความรู้เนี่ย คนก็จะกังวลไปก่อน อย่างเอ่อไมโครชิพอันเนี้ยแอมเห็นฝรั่งหลายคนเนี่ยเขาก็จะกลัวในเรื่องของการแบบ tracking ว่าเฮ้ยแล้วถ้าแบบใช้มาเงี้ยทางหลุยเขาจะเขาจะ track เราได้ไหมว่าเอ๊ะเราอยู่ตรงไหนเราอะไรยังไง เพราะจริงๆแล้วฝรั่งเนี่ยเขาค่อนข้างซีเรียสกับกับเรื่อง privacy มากๆ ในเรื่องของความเป็นส่วนตัวนะคะ แต่สำหรับแอมแอมมองว่าในมุมเนี้ยจริงๆมันเป็นแค่ไมโครชิพอะมันไม่ใช่ จี พี เอส อะมันไม่น่าจะติดตามเราได้ขนาดนั้น มันน่าจะเป็นแค่แบบเหมือนข้อมูลพื้นฐานที่ใส่ลงไปในไมโครชิพแค่นั้นเอง และที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ถ้าสมมติทาง lv อ่ะเขาจะทำให้ออกมาในรูปแบบนั้นนะคือมันต้องผ่านกฎหมายต่างๆ มากมายมหาศาลเลย เราปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่า ยิ่งฝรั่งนะเรื่องสิทธิส่วนบุคคลอ่ะเขาค่อนข้างซีเรียสมากๆ เพราะฉะนั้นแอมรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยมันไม่น่าผ่านหรือว่าทำออกมาได้ง่ายๆค่ะ มาถึงข้อเสียข้อที่สองนะคะ เจ้าเทคโนโลยีไมโครชิพอันเนี้ย ณ ปัจจุบันเนี้ยก็คือทางผู้บริโภคหรือผู้ซื้อนะคะ ยังไม่สามารถเช็คได้เอง เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องให้ทางเจ้าหน้าที่ทาง เอส เอ หรือว่าพนักงานของหลุยเนี่ยเขาใช้เครื่องมือของเขาในการเช็คในการตรวจสอบ แอมก็เลยมองว่ามันก็เหมือนจะเป็นข้อเสียอีกข้อนึงสำหรับแอมค่ะ มาถึงข้อที่สามกันนะคะ การที่หลุยทำแบบนี้ออกมาเนี่ย แอมว่ามันน่าจะสั่นคลอนตลาดมือสองได้มากๆเลยทีเดียว เพราะอะไร หนึ่ง เพราะว่าการที่ผู้ซื้อนะคะจะไปซื้อสินค้ามือสองเนี่ย เขาไม่สามารถเช็คได้เลยว่า เอ๊ะ มันจริงหรือมันปลอม มันแบบ มันตรวจสอบไม่ได้ มันดูไม่ได้อะมันจับโป๊ะไม่ได้อะอย่างเมื่อก่อนเนี้ยเรายังจับโป๊ะได้ง่ายๆ ก็คือการที่เราดูเลข dc นะคะ เอ่อ ตรง dc เนี่ยเขาก็จะมีตัวอักษรถูกไหมคะ แล้วก็ตัวเลข อันเนี้ยมันมีวิธีการอ่านวิธีการเช็ค บางที dc เนี่ยมันเขียนมาว่า เออ dc รหัสนี้เนี่ยต้อง made in Italy แต่ว่าทางตัวกระเป๋าที่แท็กกระเป๋าเขาเขียนว่า made in Spain เนี่ย คือเราก็สามารถจับโป๊ะได้เลยว่ากระเป๋าใบเนี้ยไม่ใช่ของจริง แต่พอมาเป็นการเช็คด้วยแบบไมโครชิพอย่างเงี้ย คือทางผู้ซื้อไม่สามารถเช็คได้เองเลยอ่ะ คือก็ต้องอาศัย เครื่องมือจากทางหลุยส์วิตตองอย่างเดียวเลยณปัจจุบันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นความมั่นใจในการซื้อของนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในตลาดมือสองหรือทางเอ่อตาม reseller ต่างๆเนี่ยแอมรู้สึกว่ามันก็น่าจะมีแนวโน้มที่ลดลงสำหรับผู้บริโภคนะคะ มาถึงข้อเสียข้อที่สี่นะคะ อย่างที่เราทราบกันว่าเอ่อข้อมูลในไมโครชิปเนี่ยมันก็จะฝังอยู่กับตัวกระเป๋าไปตลอด สมมุตินะคะ ถ้าแอมซื้อกระเป๋าจาก reseller เนี่ย reseller เขาเอามาข้อมูลที่ออกมาจากช็อปอะมันก็จะเป็นข้อมูลของ reseller นั้นๆ ถูกไหมคะ พอแอมมาซื้อจาก reseller ปุ๊บเนี่ย ถ้าสมมติกระเป๋ามีปัญหาอะไร และแอมจำเป็นจะต้องเข้าช็อปไปเคลมนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ย มันจะมีปัญหาไหม เพราะว่าชื่อในไมโครชิปเนี่ยกับคนใช้จริง ชื่อมันไม่ตรงกัน แอมไม่รู้ว่าในอนาคตเขาจะมีการเอ่อ เขาจะมีการมา support ในเรื่องของตรงนี้ยังไงนะคะ อันนี้ก็ต้องคอยดูต่อไป แต่ณวันนี้แอมก็ยังรู้สึกว่ามันก็ยังเป็นข้อเสียอยู่ เพราะว่า ชื่อนั้นน่ะข้อมูลทุกอย่างมันก็จะฝังตายไปเลยในไมโครชิปอะค่ะ ข้อเสียอีกข้อหนึ่งนะคะ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นดิจิตอลแบบนี้ มันก็มีโอกาสมีความเสี่ยงในการที่จะถูกดูดข้อมูลหรือถูกแฮ็กข้อมูลก็ได้นะคะ อย่างที่เราเห็นเห็นไหมคะ เดี๋ยวนี้กระเป๋าสตางค์บางอย่างหรือกระเป๋าบางอย่างเนี่ยเขายังเขายังมีกระเป๋าที่ป้องกันการดูดข้อมูลจากบัตรเครดิตเลย พอมันมาเป็นไมโครชิปแบบนี้นะคะ เราก็ไม่รู้ว่าในไมโครชิปอันเนี้ยจะมีข้อมูลของเรามากน้อยขนาดไหน ไม่รู้ว่าจะมีข้อมูลคือชื่อที่อยู่เบอร์โทร หรือว่าอาจจะมีกระทั่งข้อมูลบัตรเครดิตก็ได้ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นการที่เป็นไมโครชิปอย่างเงี้ยอย่างไงก็ตามอะไรที่เป็นดิจิตอลอย่างที่แอมบอกไปอะค่ะ มันสุ่มเสี่ยงต่อการถูกดูดหรือว่าถูกขโมยข้อมูลได้ง่าย แต่เราก็ไม่รู้ว่าในอนาคตนะคะ ทางหลุยเขาจะมีการพัฒนาหรือว่าอาจจะมีข้อมูลแค่เป็นข้อมูลเบื้องต้นหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่ เราก็ต้องคอยติดตามต่อไปค่ะ ข้อเสียอีกข้อหนึ่งนะคะ มันทำให้คุณค่าทางจิตใจลดลงค่ะ การที่มันไม่มีเลข dc เนี่ย เพราะว่าบางคนนะคะ เขาก็จะดูเลข dc อย่างสมมติแอมเนี่ยแอมซื้อกระเป๋าอะแอมก็จะดูได้เลข dc ก่อนเลยว่าเฮ้ย dc อะไรเลขอะไร ผลิตปีไหนสัปดาห์ที่เท่าไหร่ผลิตจากประเทศอะไร อันเนี้ยการที่มันมี dc มีแท็กที่เราเห็นเห็นเป็นรูปธรรมอย่างเงี้ยมันก็มันก็ทำให้เราได้ระลึกถึงว่าเฮ้ยกระเป๋าใบเนี้ยเราซื้อเมื่อไหร่เราได้มาปีอะไรจากประเทศอะไรนู่นนี่นั่นบางอย่างนะคะ คือบางคนเนี่ยเขาก็ซื้อในแบบเหมือนในโอกาสพิเศษอะค่ะอย่างเช่นว่าเฮ้ยกระเป๋าปีนี้ dc dc ที่ยี่สิบอย่างเงี้ยคือสามีซื้อให้ครบรอบวันแต่งงาน dc ที่แบบ dc ที่สิบหก dc ที่หสิบหกอย่างเงี้ยคือซื้อให้ตัวเองเป็นของขวัญตอนเรียนจบ มันก็เหมือนเป็นเป็นคุณค่าทางจิตใจที่ทำให้เราได้ระลึกถึง พอมันไม่มี dc ปุ๊บเนี่ย มันไม่รู้ว่ามันจะไปจับอะไรอะค่ะ เพราะว่าเราเราไม่สามารถเห็น date code ที่มันเป็นเป็นรูปธรรมอย่างชัดเจน ข้อเสียอีกข้อหนึ่งนะคะก็คือราคากระเป๋านะคะ ในตลาดมือสองเนี่ยที่ยังเป็นรุ่นเก่าที่ยังเป็นรุ่นที่ยังมี dc อยู่เนี่ย ราคามันก็อาจจะลดลงนะคะ เพราะว่าพอออกรุ่นใหม่มาแล้วเนี่ย หลายๆคนก็อาจจะแบบอยากได้รุ่นใหม่มากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ แอมก็เลยมองว่าในตลาดมือสองในรุ่นที่ยังมี dc อยู่เงี้ย ราคามันก็อาจจะลดลงได้ค่ะ แต่ก็ยังไม่แน่นอนหรอกนะคะ เพราะว่าจริงๆเราเราก็ยังไม่รู้ตลาดของผู้บริโภคว่าเออจริงๆแนวโน้มมันจะออกมาแบบไหนเนาะ เพราะว่าอย่างโดยส่วนตัวแอมแล้วเนี่ย ถ้าถามแอมนะ แอมก็ชอบรุ่นที่มันมี dc มากกว่า เพราะฉะนั้นถ้าสมมติความต้องการในตลาดมือสองเนี่ย ผู้บริโภคเขาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันคลาสสิกกว่า มันเป็นรุ่นที่แบบอมตะอ่ะอยากเก็บสะสมเนี้ย ราคาของมือสองที่มี dc เนี่ย มันก็อาจจะแพงขึ้นก็ได้ค่ะ ถ้าทาง lv จะทำระบบไมโครชิพแบบนี้ออกมานะคะแอมมีความรู้สึกว่าทาง lv ควรจะทำแอปพลิเคชันที่ให้ผู้บริโภคเนี่ยสามารถเช็คได้เองนะคะ เพราะว่าการที่เราจะถือกระเป๋าแล้ว walk in เข้าไปในร้านเนี่ย ทางพนักงานหรือทาง เอส เอ เนี่ย มันเป็นกฎของเขาอยู่แล้วว่าเขาไม่สามารถที่จะมาดูแล้วก็บอกให้เราได้ว่าฟันธงได้เลยว่าเอ้ยอันนี้จริงหรืออันนี้ปลอมนะคะ มันเป็นกฎของเขาที่เขาไม่สามารถทำให้ได้ เพราะฉะนั้นถ้ามีแอปพลิเคชันแล้วผู้บริโภคเนี่ยสามารถตรวจเช็คได้ด้วยตัวเองเนี่ยก็จะดีมากๆเลยค่ะ หรือถ้าไม่มีแอปพลิเคชันนี้นะคะแอมก็รู้สึกว่าทาง lv เนี่ยควรจะมีระบบนะคะที่ผู้บริโภคหรือหรือว่าลูกค้าเนี่ยสามารถ walk in เข้าไปแล้วก็ให้ทาง lv เนี่ยสามารถเช็คได้ว่ากระเป๋าใบนั้นเนี่ยจริงไม่จริงแท้ไม่แท้ และที่สำคัญก็ควรจะมีจดหมายอ่ะออกมาเป็นใบรับรองออกมาให้อะค่ะว่าเออกระเป๋าของเราเป็นกระเป๋าที่แท้ ที่แอมพูดมาเมื่อกี้นี้นะคะ ก็เพื่อที่ว่าแอมอยากให้เอ่อไม่ว่าจะเป็นผู้บริโภคหรือว่าผู้ซื้อผู้ขายใดๆก็แล้วแต่ในตลาดมือสองเนี่ยเขายังสามารถดำเนินต่อไปได้หรือว่าเดินหน้าต่อไปได้นะคะส่วนผู้ซื้อนะคะหรือผู้บริโภคที่ walk in เข้าไปซื้อจากช็อปอะค่ะไอ้ปัญหาเรื่องไมโครชิปตรงนี้แอมว่ามันก็คงไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่อย่างที่เราทราบๆกันนะคะ พวก Luxury Brand เนาะ กับตลาดมือสองหรือ Reseller เนี่ย ยังไงมันก็ตัดขาดกันไม่ได้แน่นอน เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าการที่ lv เนี่ยเขาออกมามีระบบในการรองรับเนาะในเรื่องของการตรวจสอบสินค้า แอมว่ามันก็น่าจะเป็นทางออกที่ทำให้ตลาดมือสองหรือว่า Reseller เนี่ยเขายังสามารถขับเคลื่อนต่อไปได้ค่ะ ค่ะ โดยส่วนตัวแอมนะคะ แอมคิดว่าแอมอยากให้ทาง lv เนี่ยเขาทำออกมาทั้งสองระบบเลย ไม่ว่าจะเป็นไมโครชิพหรือว่าการที่มี dc นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย อย่างที่เราทราบๆกันนะคะ ราคาของหลุยอ่ะเขาก็มีการปรับขึ้นทุกปี เพราะฉะนั้นแอมว่าหลุยเขาน่าจะเพิ่มมูลค่าของสินค้าเขาเข้าไปนะคะ อย่างเงี้ย การที่ฝังไมโครชิปเข้าไปอ่ะ มันก็คือการเพิ่มมูลค่าสินค้าของเขา แต่แอมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมการที่เขาฝังไมโครชิปแล้วเขาจะต้องไปตัด dc ออก เพราะจริงๆการที่แค่สแตมป์ dc กับเย็บไปที่กระเป๋าอ่ะ แอมว่ามันก็ไม่น่าจะเพิ่ม cost อะไรขึ้นไปได้แบบมากมายอะค่ะ และที่สำคัญเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี้ย เจ้าของ lv อ่ะเขาขึ้นมาเป็นคนที่รวยที่สุดในโลก ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งอ่ะ แซงหน้าเศรษฐีหลายๆคนในยุคโควิดแบบเนี้ย คิดดูว่าสินค้าของเขาผลิตภัณฑ์ของเขาอ่ะ มันทำเงินได้มากขนาดไหน เพราะฉะนั้นการที่จะเพิ่มไมโครชิปเข้าไปอ่ะ แอมว่ามันมันไม่น่าจะ มันไม่น่าจะต้องมาตัด dc อะค่ะ โดยส่วนตัวนะ แอมว่าถ้ามีทั้งสองอย่างเนี้ย คือผู้บริโภคอ่ะ ก็จะได้ได้รับประโยชน์เต็มๆเลยอย่างที่แอมบอก ไม่ว่าจะเป็นความสะดวกสบายในการเช็คไมโครชิพ หรือว่าจะเป็นให้มูลค่าทางจิตใจในการที่เราเห็นแท็กป้าย dc อยู่ คือทั้งสองอย่างเนี้ยแอมว่าจริงๆมันมันควรจะมีไปคู่กันนะคะ และที่สำคัญการที่มี dc อย่างที่แอมบอกอ่ะ มันทำให้ตลาดมือสองหรือว่าตลาด reseller อ่ะเขายังดำเนินหน้าต่อไปได้ แอมว่ามันก็น่าจะ win-win ทุกฝ่ายนะคะ ค่ะ เดี๋ยวแอมจะลองมาทำให้ดูกันนะคะว่าวิธีการเช็คไมโครชิปเนี่ยทำยังไงได้บ้าง การที่เราจะเช็คไมโครชิปเนี่ยจริงๆแล้วเราไม่สามารถทำได้นะคะ เราต้องไปใช้ device ของทางหลุยส์วิตตองอย่างเดียว แต่ว่าเขาบอกว่ามันก็มีวิธีการวิธีหนึ่งคือมันมีแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันหนึ่งค่ะ คือสามารถทำให้เรารู้ได้ว่าในกระเป๋าเราเนี้ยมีการฝังไมโครชิปอยู่หรือเปล่า แต่ข้อมูลที่เราเห็นอันนั้นนะคะ ก็จะไม่ใช่ข้อมูลแบบที่ทางทางหลุยจะให้เราดูนะคะ ข้อมูลอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลประมาณแค่แบบว่าอาจจะมี serial number ของทางไมโครชิปเอ่อแล้วก็คือจริงๆมันก็คือแค่สแกนให้เรารู้ว่ากระเป๋านั้นนะมีไมโครชิปหรือไม่มีแค่นั้นเองค่ะ เดี๋ยวแอมจะลองมาทำให้ดูกันนะคะ อันดับแรกนะคะ เพื่อนๆก็โหลดไปที่แอปนะคะ N F C Tools นะคะ นี่ตามนี้เลย พอโหลดแอปพลิเคชันนี้เสร็จแล้วนะคะ พอเรากดเปิดแอปมานะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการ เราก็กดไปที่ read นะคะ พอกดไปที่ read แล้วนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วหน้าตาก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ เราก็เอา device ตัวนี้มาสแกนหาที่กระเป๋าได้เลย นี่ พอมันขึ้นอย่างนี้นะคะ เขาก็จะขึ้นข้อมูลของชิปค่ะ ตรงนี้มันก็จะขึ้นว่า tag type เนาะ ไอ เอส โอ technology available นู่นนี่นั่น แล้วก็ serial number นะคะ แต่อย่างที่บอกไปอะค่ะว่าแอปอันเนี้ยคือมันสามารถเช็คได้แค่เบื้องต้นประมาณนี้แค่นั้นเอง มันจะไม่มีข้อมูลของทางหลุยส์วิตตองนะคะว่าเออใครเป็นผู้ซื้อรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรทำจากประเทศไหนอะไรเงี้ย คือมันไม่มี มันสแกนได้แค่ว่าในกระเป๋าใบนี้มันมีไมโครชิปอยู่หรือไม่แค่นั้น เดี๋ยวลองมาสแกนใบอื่นๆดูนะคะ แอมจะบอกว่าจริงๆที่แอมได้ยินมาก็คือทางหลุยเนี่ยเขาเริ่มฝังไมโครชิปนะคะ ลงในกระเป๋าในผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยมาประมาณช่วงปลายปี สองพันยี่สิบ ซึ่งน้องๆตรงหน้าแอมตรงนี้แอมได้มาในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบ ทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นก็น่าจะมีไมโครชิปอยู่ซะส่วนใหญ่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน
อย่าลืมนะคะเราก็เอาเจ้า device อันนี้ มาสแกน
นี่ คือจริงๆมันก็คือต้องสแกนไปทั่วๆนะคะ ด้านบนด้านล่าง อันเนี้ย อันนี้เขามาจับได้ตรงนี้นะคะ พอสแกนเสร็จเขาก็จะขึ้นแบบนี้ เท่าที่สังเกตดูนะคะ จากการที่ลองลองสแกนดูเนี่ย เขาน่าจะฝังไมโครชิปไว้ตรงที่เป็นแท็กอะค่ะ อย่างเนี้ย เมื่อกี้แอมสแกนดูรอบๆใบไม่เจอ ก็คือจะมาเจอตรงหัวกระเป๋า ซึ่งมันเป็นตำแหน่งที่แท็กอยู่พอดี แอมก็เลยเข้าใจเองนะคะ ว่าเขาน่าจะฝังไมโครชิปไว้ตรงบริเวณแท็กพวกนี้อะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาสแกนใบนี้ดูนะคะ อย่างที่แอมบอกไปว่าแอมเข้าใจว่าเขาน่าจะฝังไว้ตรงแท็ก เดี๋ยวใบนี้แอมมาลองสแกนตรงแท็กเลยนะคะ เงียบนะคะ ไม่มี โอเค แสดงว่าถ้าเป็นแท็กที่เป็นแบบอย่างอันเนี้ย คือแท็กมันลอยๆแบบเนี้ย แอมก็เดาเอาว่าถ้าเป็นแท็กลอยๆที่ไม่ได้เย็บติดอย่างเงี้ยค่ะ เขาคงไม่ได้ฝังไมโครชิปลงไป เพราะจริงๆแล้วใบเนี้ยแอมก็ซื้อได้มาตอนช่วงปลายปี สองพันยี่สิบ เหมือนกันนะคะ โดย dc เขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณเดือนพฤศจิกาต้นธันวานี้เองใบนี้ แต่เราลองมาดูใบนี้กันนะคะ เห็นไหมอ่ะ พอแอมมาเจาะที่แท็กด้านในเนี่ย ก็คือดังเลยนะคะ แสดงว่าเขาฝังไมโครชิปไว้ที่แท็กด้านในตัวสีน้ำตาลตัวนี้นะคะ นี่ อันนี้ไม่มีนะคะ ลองที่ใบใหญ่ดูนะคะ อ่ะ โอเคค่ะ ใบใหญ่จับได้ประมาณนี้ น่าจะเป็นตำแหน่งที่แท็กอยู่ โอเค ถูกต้องเลยค่ะ คือตรงกลางกระเป๋าด้านหลังก็จะเป็นตำแหน่งที่แท็กอยู่ ใบเล็กไม่มีนะคะ มีที่ใบใหญ่ เพื่อนๆก็ลองไปโหลดแอป แล้วก็ลองเช็คดูนะคะ ถ้าใครที่เออซื้อกระเป๋ามาในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบ หรือต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็น่าจะเริ่มมีไมโครชิปฝังมาแล้ว จริงๆแอมว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นโชคดีเนอะ คือเราได้ทั้งไมโครชิปที่ฝังมาใหม่ แล้วก็ยังมี dc ที่ติดมากับกระเป๋าอยู่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าแอมจำไม่ผิดนะคะ เอ่อ ตั้งแต่ช่วงมีนา สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ทางหลุยเนี่ยเขาก็ได้ทำฝังไมโครชิปแบบเต็มตัวก็คือจะไม่มี dc แปะมากับกระเป๋าแล้วนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ยังไงก็ถือว่าวันนี้แอมก็ได้มีโอกาสมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะคะ ในเรื่องที่กำลังเป็นที่ฮือฮาเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ในปัจจุบันนี้ แล้วก็มาแชร์วิธีการเช็คไมโครชิปเบื้องต้นนะคะ ว่าเราสามารถเช็คได้ยังไงบ้าง ก็ทั้งหมดก็ประมาณนี้ ใครที่มีข้อมูลหรือมีความรู้มีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็สามารถมาแชร์กันได้นะคะ จะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆท่านอื่นๆที่ที่กำลังกำลังข้องใจในเรื่องของไมโครชิปอยู่จะได้มาแบ่งปันข้อมูลความรู้กันนะคะสำหรับวันนี้แอมก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ครั้งหน้าแอมจะมาพูดคุยในเรื่องอะไร จะมา unbox อะไร จะมารีวิวอะไร ก็ฝากทุกคนกดติดตามด้วยนะคะ ยังไงมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมไปเช็คกันนะ ตื้อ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 